สวัสดีครับพบกับผมนะครับคลิปไอเจิ้นกับภาพบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นนะครับบรรยากาศตลาดเป็นกันเองแบบชิลๆสบายๆสไตล์ไอเจิ้นนะครับวันนี้ของกินหลากหลายเมนูนะครับ ไอเจิ้นก็จะพาไปชมนะครับ ว่ามีอะไรน่าทานกันบ้างนะครับสำหรับ เมนูมื้อเย็นนี้กับไอเจิ้นนะครับ ไปกันเลยครับ
เมนูแรกที่อยากจะแนะนำนะครับก็จะเป็นกุ้งนึ่งซีอิ๊วนะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับกับร้านแกงสามสิบบาททุกอย่างนะครับกับยำไข่เค็มนะครับมีหลายอย่างมากมายให้เลือกนะครับร้านนี้ ก็จะเป็นเห็ดเขย่านะครับยี่สิบบาทนะครับกับเห็ดทอดกรอบๆนะครับเขย่า ผงสไปซี่นะครับ และก็จะเป็นทอดมันปลานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นร้านขนมถังทองนะครับทำกันใหม่ๆจากเตาเลยนะครับ มีหลายหลากมากมายให้เลือกนะครับกับไส้สารพัดไส้เลยนะครับ ก็จะเป็นไส้ฟักทองไส้สังขยา ไส้ข้าวโพด ไส้มะพร้าวนะครับ ร้านขนมเบื้องนะครับทำกันใหม่ๆสดๆนะครับ กับขนมเบื้องไส้เค็มไส้หวานนะครับ ไส้รวมมิตรก็มีมาให้บริการนะครับวันนี้ เมนูผัดป่ายั่วๆนะครับก็จะเป็นนี่แหละครับผัดนกนะครับนกผัดเผ็ด กับร้านผัดป่า มีหลายอย่างให้เลือกนะครับยกครัวกันมาทำกันใหม่ๆที่ตลาดเลยนะครับกับ ร้านผัดป่าผัดเผ็ด แหนมสดนะครับชิ้นละยี่สิบบาทสามชิ้นห้าสิบบาทกับไส้กรอกทอดนะครับ ยั่วๆนะครับวันนี้ก็มีมาให้บริการเช่นเคยนะครับ ร้านน้ำพริกนะครับน้ำพริกผักสดผักลวกผักจิ้มหลายหลากมากมายนะครับมีมาให้เลือกถึงที่ตลาดเลยนะครับ ร้านนี้อลังการมากเลยนะครับเข้าร้านเดียวก็จบได้เลยนะครับกับเมนูทุกอย่างเลยนะครับกับร้านผัก หลากหลายเมนูแล้วก็น้ำพริกหลากหลายอย่างเลยนะครับกับน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาทูนะครับป่นปลาทูป่นแมงดานะครับ น้ำพริกตาแดงน้ำพริกหนุ่มนะครับมีหลายอย่างให้เลือกเลยนะครับ ร้านขาหมูพะโล้นะครับยั่วๆเลยนะครับกับร้านขาหมูคากิและก็ไส้หมูนะครับ เมนูยำก็มีมาให้บริการนะครับยำไม้สิบบาทนะครับกับยำเล็บมือนางนะครับ สำหรับคลิปนี้ไอ้เจิ้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ สวัสดีครับ